สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์คซากเบียครับขวัญใจชาว Facebook นะ ในเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook โดยตรงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือการทำงานของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งได้เป็น 2 ระบบคือ ระบบประสาทส่วนกลางได้แก่สมองและไขสันหลัง และระบบประสาทรอบนอกได้แก่ส่วนต่างๆ ของระบบประสาทที่อยู่นอกสมองและไขสันหลังได้แก่ เส้นประสาทและปมประสาทครับ การทำงานของเส้นประสาทเนี่ยในระบบประสาทรอบนอกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนที่รับความรู้สึกนะครับซึ่งภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่เป็นนะ ซึ่งรับความรู้สึกจากภายนอกและภายในร่างกายนะครับ และส่วนที่สั่งการ ถ้าการสั่งการเกิดขึ้นกับหน่วยปฏิบัติงานที่บังคับได้ เช่น กล้ามเนื้อนะครับ โครงร่างก็จัดเป็นระบบประสาทโซมาติกนะครับ โซมาติก ถ้าการสั่งการนั้นเกิดกับหน่วยปฏิบัติงาน ที่บังคับไม่ได้ เช่น อวัยวะภายในครับ และต่อมต่างๆ ที่จัดเป็นระบบประสาทอัตโนมัติครับ โดยระบบประสาทอัตโนมัตินี้ยังแบ่งเป็น 2 ระบบย่อยได้แก่ระบบประสาทซิมพาเทติกและระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะ <laughs> ไม่ใช่นี่มันใช่ มันใช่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  อะไรนะ มาเริ่มที่ระบบประสาทโซมาติกก่อนเลย ระบบประสาทโซมาติกควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อโครงร่างนะครับ โดยเซลล์ประสาทรับความรู้สึกจะรับกระแสประสาทจากหน่วยรับความรู้สึกผ่านเส้นประสาทไขสันหลัง หรือเส้นประสาทสมองเข้าสู่ไขสันหลังหรือสมองนะครับ และกระแสประสาทจะถูกส่งผ่านเส้นประสาทไขสันหลัง หรือเส้นประสาทสมองไปยังหน่วยปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อโครงร่างนะครับ บางครั้งอาจทำงานโดยผ่านไขสันหลังเท่านั้น เช่นกระตุกขาเมื่อถูกเคาะที่เอ็นใต้หัวเข่าเบาๆ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้น โดยการกระตุ้นขาที่เกิดขึ้นเองเรียกว่า reflex นะครับ
นำเสนอนะ
กริยาหรืออาการที่แสดงออกมามีสิ่งเร้ามากระตุ้นเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับ เรียกว่า reflex action นะครับ
ไม่ได้เคลียร์ว่า
นะครับ คือว่าคืออะไรนะครับปฏิกิริยา reflex action นะ อ๋อคือว่ามัน ช่วยอธิบายให้คนดูที่บ้านเข้าใจหน่อยนะ อย่าให้เข้าใจกันทุกคนเลยนะช่วยหน่อยสิ พูดแบบในการอธิบายนะคุณจะต้องอธิบายให้เหมือนโน้ตอุดมมากที่สุดฮะ ฟังนะ การพูดเหมือนโน้ตอุดมเหรอต้องพูดให้สับพันพูดให้เร็วมากที่สุดนะ เราให้มีความหมายที่เข้าใจชัดเจนนะ เอาใหม่นะครับ ต่อไปคุณพูดใหม่พูดให้ชัดเจนนะ ไอ้ดีไปเลยล่ะ อันครับเป็นการตอบสนองของหน่วยปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นในทันทีอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น อุ้ยอารมณ์เสีย คือเป็นการตอบสนองของหน่วยปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นในทันทีทันใดนะหรือไม่มีการเตรียมหรือคิดล่วงหน้าเป็นการสั่งการของไขสันหลังด้วย ไม่ต้องอาศัยคำสั่งจากสมองด้วยนะครับคือว่า อาศัยจากส่วนอื่นนะ ก็หลายส่วนอยู่นะ ไหนคุณช่วยยกตัวอย่างของคำว่า reflex arc ให้ การทำงานของระบบประสาทที่เป็นวงจรนี้เรียกว่า reflex arc นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยย่อยๆ 5 หน่วยนะครับ เริ่มที่สิ่งเร้านะครับ แล้วก็ส่งไปที่หน่วยรับความรู้สึกอวัยวะรับความรู้สึกต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งกระแสประสาทไปที่เซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะครับ แล้วก็ส่งไปที่เซลล์ประสาทประสานงานในไขสันหลังหรือสมองนะครับ แล้วก็ส่งไปที่เซลล์ประสาทสั่งการนะครับ แล้วก็ส่งกระแสประสาทไปที่หน่วยปฏิบัติงานนะครับ สุดท้ายก็เป็นการตอบสนองในการตอบบางครั้ง reflex arc อาจไม่จำเป็นต้องมีเซลล์ประสาทประสานงานก็ได้นะครับ reflex arc มี5หน่วยย่อยคือ 1. หน่วยรับความรู้สึกนะ2เซลล์ประสาทรับความรู้สึก3เซลล์ประสาทประสานงาน4เซลล์ประสาทสั่งการแล้วก็5หน่วยปฏิบัติงานกล้ามเนื้อโครงร่างและการตอบสนองใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องที่สุดแล้วครับ <laughs> กลับมาครับกลับมาครับคุณพูดถูกที่สุดนะครับและสุดท้ายก็มาถึงระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ เมื่อคุณนึกถึงเหตุการณ์เหตุการณ์อะไรครับ ที่ต้องเผชิญกับภัยอันตรายอย่างฉุกเฉินนะจะเห็นว่าขณะที่ตื่นเต้นตกใจนั้นหัวใจจะเต้นถี่เร็วและแรงขึ้นครับ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปหัวใจจะเต้นช้าลงเข้าสู่สภาวะปกตินั่นเองนะครับ การทำงานของหัวใจดังกล่าว ควบคุมโดยระบบประสาทซิมพาเทติกและระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะครับ ซึ่งเป็นระบบประสาทที่ทำงานนอกอำนาจใจ จึงเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัตินั่นเองนะครับ การทำงานของระบบประสาททั้งสองจะทำงานในสภาวะตรงกันข้าม เพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายนะครับ เช่น ระบบประสาทซิมพาเทติกกระตุ้นการเต้นของหัวใจ แต่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกยับยั้งการเต้นของหัวใจครับ ระบบประสาทซิมพาเทติกทำให้รูม่านตาขยาย ขณะที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้รูม่านตาหรี่เป็นต้นนะครับ การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ ประกอบด้วยหน่วยรับความรู้สึกซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่อวัยวะภายในนะครับ และจะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึก รับกระแสประสาทผ่านรากบนของเส้นประสาทไขสันหลังเข้าสู่ไขสันหลังนะครับ จากไขสันหลังจะมีเซลล์ประสาทออกจากไขสันหลังไปไซแนป กับเซลล์ประสาทสั่งการที่ปมประสาทอัตโนมัตินะครับ เรียกเซลล์ประสาทที่ออกจากไขสันหลังที่ปมประสาทอัตโนมัตินี้ว่าเซลล์ประสาทก่อนไซแนปและเรียกเซลล์ประสาทสั่งการที่ออกจากปมประสาทอัตโนมัตินี้ว่าเซลล์ประสาทหลังนะครับ <laughs> ไซแนป ซึ่งจะนำกระแสประสาทสั่งการไปยังกล้ามเนื้อเรียบของหัวใจภายในกล้ามเนื้อหัวใจและต่อมนะครับเชื่อ สุดยอดมากที่ผมเล่ามานี่คือความจริงทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็เปิดในเว็บนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้คุณไปหาได้ที่ไหน หรือไม่นะครับ ก็ไปติดตามที่เพื่อนๆกลุ่มอื่นนะครับ ผมสำหรับผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนนะครับ และคุณครูที่น่ารักทุกคนนะครับ และเพื่อนๆที่น่ารักที่ติดตามชมกันอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ นะครับต้องขอดูกันก่อนนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี